ไปเอาปลาทูติดมาอีกแล้วล่าปลาแต่เช้าเลยนะ ล่าปลาทูแต่เช้าเลยขอดูที่ไส้แตกหมดแล้วเย็บไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ต้องแย่งกันด้วยนะ ฮีโร่นี่ปลาหนูมีกี่ตัวแล้วเนี่ยนะขอ เอาไปทำอะไร เดินมองก็มองไม่เห็นนะแต่ ไปแย่งของเขามาได้เนี่ยนะติดเขาเล่นของเขาติดก็ไม่ยอมเอาอย่างอื่นด้วยนะเล่นแต่ปลาทูขอบคุณค่ะ ล่าปลาข้าวปลาไม่กินไปล่าปลามากินแทน อยู่ทางนี้แล้ว เกลับรังสำเร็จแล้วเก่งมาก